รู้ข้างบน
ทำไมมีวงแดงตรงนี้อะโซโนโกะ
เออมุดทั่ว
ผมเป็นผมเป็น
เออ
ผมเป็นผมเป็น เอามาระเบิดมา
เนี่ยหนูให้ไปแล้วให้แล้วให้แล้ว
ที่นี่ก็สบายดีนะครับ
สบายใจแล้วกู ไม่มีใครรู้ด้วย ยกเว้นเธอ
Tsuruko เป็น Tsuruko เป็นช่วยจะโดนเตะออกแล้ว
ไม่รอดแน่
ระเบิดมันด้าน
อ้าว
เอามาใหม่
Tsuruko เป็น
อ่ะให้ใหม่ละ
Tsuruko เป็นนะ
ระเบิดด้าน
จะไปไหน ไม้ป่า
เอาระเบิด
มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้
มันมีด้วยเหรอ